ทุกคืน ตอนตีสาม ฉันจะเห็นเงาในกระจก เสียงกระซิบแหบแห้งดังขึ้น คลอไปกับเสียงลมหวีดหวิว มันไม่ใช่เงาของฉัน นานมาแล้ว ห้องนี้เคยเป็นของฉันกับพี่สาวฝาแฝด เราชอบเล่นซ่อนแอบกันเสมอ เสียงหัวเราะก้องกังวานไปทั่วทั้งห้อง แต่แล้ววันหนึ่ง พี่สาวก็หายไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า และความเงียบ ฉันพยายามลืม พยายามใช้ชีวิตต่อไป แต่ทุกคืนตอนตีสามเงาในกระจกก็จะกลับมา เธอต้องการอะไร ฉันถามเสียงสั่นเครือ เธอลืมฉันแล้วหรือ เงาในกระจกยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นเยียบ และพูดด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย ฉันอยู่ในนี้มาตลอด เธอจะต้องอยู่กับฉัน กระจกบอกอะไรได้มากกว่าที่เราเห็น แล้วเงาที่อยู่ในนั้นเป็นใครกันแน่ หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเราที่เราพยายามลืมไปตลอดกาล